ส่งท้ายวันนี้ค่ะ ไหน ๆ ก็คุยกันเรื่องสุขภาพออกกำลังกายดูแลตัวเองแล้ว นอนให้มันเป็นเรื่องเป็นราวอีกสักทีแม้ไม่ว่าจะนอนดูเดี่ยวนอนคู่นอนขี้อะไรก็แล้ว นอนขี้คงไม่ได้นะ อ่ะนอนเดี่ยวกับนอนคู่แล้วกัน แต่ไม่ว่าจะนอนยังไงนะคะคุณ ถ้าคุณมีปัญหาปวดคอปวดไหล่ปวดหลัง หรือบางคนนอนกรนบางทีมันเกี่ยวกับท่าเหมือนกันนะคะอ่ะไปดูกันว่าเราควรจะนอนท่าอะไรค่ะ
มีความสุขได้อย่างไร ถ้าคุณยังมีปัญหาเหล่านี้ ปวดคอ ปวดไหล่ ปวดหลัง นอนกรน วันนี้เราจะมาสาธิตท่านอนที่ถูกต้องเมื่อเกิดอาการเหล่านี้ค่ะ หนึ่ง ถ้าคุณมีอาการปวดคอ เวลานอนพยายามให้คอตั้งอยู่บนหมอนในระดับกลาง ไม่สูงไม่ต่ำจนเกินไป ควรจะให้หมอนอยู่ในตำแหน่งเหนือไหล่ขึ้นไปในลักษณะนี้นะคะ สอง ถ้าคุณมีอาการปวดไหล่ ให้นอนหงายอย่านอนทับแขนข้างใดข้างหนึ่ง หรือถ้าจะนอนตะแคงก็ให้เอาหมอนมาวางข้างๆอก แล้วเอาแขนข้างที่ปวดไหล่พาดบนหมอน ท่านี้จะเหมือนกับเรากำลังกอดใครสักคนอยู่แบบนี้นะคะ สาม ถ้าปวดหลังให้ลองเอาหมอนรองตรงเข่า หรือจะเอาผ้าขนหนูผืนเล็กมาม้วนแล้วสอดไว้ตรงช่องว่างระหว่างหลังก็ได้ค่ะ สำหรับอาการปวดหลังท่าที่ดีที่สุดคือท่านอนหงายนะคะ แต่ถ้าชอบนอนตะแคงก็ควรจะมีหมอนมาคั่นกลางระหว่างช่องว่างระหว่างเข่าด้วย เพื่อรองรับน้ำหนักอีกที เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องสะโพกและหัวเข่าด้วยค่ะ สุดท้ายอาการนอนกรนและภาวะหยุดหายใจขณะหลับ แก้ได้ด้วยการนอนตะแคงหรือนอนคว่ำเพื่อหลีกเลี่ยงอาการนี้ วิธีการเดียวที่จะป้องกันไม่ให้เผลอนอนหงายก็ง่ายๆค่ะ เอาลูกเทนนิสหรือไม่ก็ลูกปิงปอง มาเย็บติดกับเสื้อหรือมาติดกับด้านหลังของชุดนอนแบบนี้ เพียงเท่านี้เราก็จะไม่สามารถนอนหงายได้แล้วล่ะค่ะ เพราะมันจะเจ็บซะก่อน ถ้าใครมีอาการคล้ายๆแบบนี้ก็ลองปฏิบัติตามดูนะคะ รับรองว่าได้ผลนอนหลับอย่างมีความสุขแน่นอนค่ะ
เออเออ เออเออเออหัวใครกลนนะ เอาลูกเทนนิสมัดอยู่ไว้ที่หลังนะ ถ้ากรนหนักๆ ลูกบอลลูกบาสอะไรอย่างนี้เลยก็ได้ คือตะแคงนี่อู้โดนละโดนละโดนอย่างนี้ตลอด เออเอออันนี้ต้องเอาไปลองนะ แล้วสำเร็จหรือไม่ก็ฝากมาบอกกันด้วยละกัน วันนี้ขอให้คุณนอนหลับฝันดีมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ